สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับ พบกันอีกแล้วนะคะ วันจันทร์ที่ 29 พฤษภาคม พ.ศ. 2566 เช้ามาก็รับข่าวดีนะคะ น้องลีโอไมค์หมดหนี้ก็ได้มอบทุนการศึกษาให้นักเรียนโรงเรียนนวมินทราชูทิศสตรีวิทยา 2 ด้วยจำนวนเงิน 30,000 บาท น่ารักมากๆ สุดยอดกับการแบ่งปัน ขอให้บุญส่งผลให้ลูกชายเป็นศิลปินที่โด่งดังทะลุฟ้าเลยนะคะ เสียงสวรรค์ครองใจให้กับ FC แม่ๆ ทั่วประเทศและทั่วโลก แอดก็ขอให้ลูกชายจงเจริญในหน้าที่การงาน การเรียนก็ขอให้มั่นคง ไปไหนให้มีแต่คนรักคุณเมตตาค้ำจุนตลอดไป และขอให้ประสบความสำเร็จเจริญยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้มาโรงเรียนแล้วก็มามอบทุนเนาะ ก็เดี๋ยวลากันเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมีโอกาสได้เจอกันใหม่นะครับผม